เอา
ครับวันนี้มาเยี่ยมตลาดนะครับ ซอยปรีดีสี่สิบห้าครับคุณจักรินนะครับเป็นพ่อค้าก็มาเยี่ยมนะครับ ก็มาเยี่ยมมาเยียนนะครับเดี๋ยวจะให้คุณจักรินร้องเพลงร้องเพลงไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ร้องเลย
เดี๋ยวผม สุรัตน์ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงนะครับ
ได้ได้
โอเคนะครับ ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับให้อุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไม่ตี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครๆ เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เหนือเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า อาบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครๆ เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เหนือเทวา สถิตฟ้าคว้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบก็ที่ว่าไม่ลืมแฟนเพลงขอบคุณมากนะครับพี่น้องครับ
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ